โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดตัวเกมลื่นที่ผมได้ลงแจกไปประมาณ 1 วันก่อนหรือ 2 วันก่อนละมั้งก็มีหลายคนมีปัญหาในการดาวน์โหลดนะครับทุกคนบางคนก็โหลดไม่ได้บ้าง บางคนก็ติดตั้งไม่ได้ ติดตั้งไม่เป็น วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับทุกคนก็การดาวน์โหลดมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันเลยโอเคครับอันดับแรกให้เรากดเข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ พอเรากดเข้ามาที่ YouTube นะครับ ให้เราไปที่ช่องของพี่ได้เลย พอจะเรามาช่องของพี่แล้วใช่ไหมครับ ก็กดเข้าไปที่คลิปที่พี่ได้แจกตัวเกมลื่นนะครับ ทุกคนก็กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กดไปที่ใต้ล่างคลิปครับ นี่กดอันนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่กดอันนี้เลย นี่ครับพอเรากดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน เราจะเห็นหัวข้อที่พี่ได้เขียนบอกว่าลิงก์ตัวเกมลื่นนะครับ ทุกคนก็ให้เรากดไป ก็รอก่อนแป๊บนึงครับทุกคน มันจะดาวน์โหลดอยู่รอก่อน โอเคครับ พอเรากดมามันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน เราจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็กดปุ่มสีฟ้านี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็กดปุ่มสีฟ้านี่เห็นไหมเห็นไหม ปุ่มสีฟ้านี่ตัวใหญ่เบ้อเลยเห็นไหมเดี๋ยวจะซูมไปดูเอาซูมไม่ได้โอเค ก็ตัวนี้เลยครับ ก็กดไป นี่ครับ กดไปหนึ่งที แล้วมันก็จะให้เลือกอีเมลที่จะดาวน์โหลดนะครับ ทุกคนก็เลือกอีเมลตัวไหนก็ได้สำหรับใครที่กลัวที่จะไม่ปลอดภัยก็เอาอีเมลสำรองก็ได้ หรือว่าจะเอาอีเมลจริงก็ได้ โอเคครับเมื่อเราเลือกอีเมลได้แล้วใช่ไหมครับ ก็กดตกลงไปเลย พอเรากดตกลงก็รอสักพักนะครับ ทุกคนมันจะทำการดาวน์โหลดให้เรา นี่ครับ รอก่อนสักพักนะครับ ทุกคน รอแป๊บนึงแป๊บนึงไม่นานหรอกครับ รอก่อนโอเคครับ รอแป๊บนึงครับ ทุกคนจะเตรียมแล้ว รอแป๊บนึงแป๊บนึง รอก่อน ก็หลายคนชอบมีปัญหาในการดาวน์โหลดไม่ได้ก็มาทำคลิปบอกนะครับ ทุกคน โอเคครับ รอแป๊บหนึ่งนี่ครับ เต็มแล้ว เมื่อเราโหลดมาเต็มแล้วใช่ไหมครับ ก็มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยสำหรับใครที่กลัวที่จะหาไฟล์ไม่เห็นก็กดมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้ามี ZA ก็เข้า ZA ถ้ามีแอปแตกไฟล์อื่นๆ ก็กดเข้าไปที่แอปแตกไฟล์นั่นได้เลยครับทุกคน นี่ครับผมจะแนะนำเป็นแอป ZA นะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่มีก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับทุกคนใน Play Store พิมพ์เข้าไปว่า ZA มันก็จะออกมาแล้วครับ โอเคครับก็ให้เรากดไปที่ ZA เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ทุกคน พอเราเห็นไฟล์แบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็กดอันนี้เลยครับ มันก็จะทำการแตกไฟล์แล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ พอเราทำการแตกไฟล์เสร็จเราก็จะมาเจอตัวเกมลื่นนะครับ ทุกคนก็ให้กดติดตั้งไปได้เลย แต่ผมติดตั้งไปแล้วผมก็จะไม่ติดตั้งนะครับ ทุกคน โอเคครับแค่นี้ครับง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไร ง่ายมากเลยครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับทุกคน เอาไว้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย